อำเภอเฉลิมพระเกียรติ เป็นหนึ่งใน สิบสาม อำเภอของจังหวัดสระบุรี ซึ่งเป็นอำเภอต้นแบบทฤษฎีใหม่แห่งแรกของประเทศไทย ตามแนวพระราชดำริของในหลวงรัชกาลที่ เก้า มีอาณาเขตพื้นที่ดังนี้ ทิศเหนือ ติดกับอำเภอพระพุทธบาท จังหวัดสระบุรี และอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ทิศตะวันออก ติดกับอำเภอแก่งคอย ทิศใต้ ติดกับอำเภอเมือง ทิศตะวันตก ติดกับอำเภอพระพุทธบาทและอำเภอเสาไห้ มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ตารางกิโลเมตร หรือ เก้าหมื่นสี่พันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ไร่ สภาพพื้นที่ทั่วไปเป็นที่ราบมีความลาดชันน้อย ทางด้านเหนือของอำเภอสภาพพื้นที่เป็นที่ราบสลับกับภูเขาหินปูน โดยแบ่งเขตการปกครองออกเป็น หก ตำบล ห้าสิบสาม หมู่บ้าน ได้แก่ หนึ่ง ตำบลหน้าพระลาน มี สิบสอง หมู่บ้าน สอง ตำบลพุแค มี สิบเอ็ด หมู่บ้าน สาม ตำบลห้วยบง มี สิบ หมู่บ้าน สี่ ตำบลเขาดินพัฒนา มี เจ็ด หมู่บ้าน ห้า ตำบลบ้านแก้ง มี แปด หมู่บ้าน และ หก ตำบลพึ่งรวง มี ห้า หมู่บ้าน มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ็ด แห่ง ประกอบด้วยเทศบาลตำบล หนึ่ง แห่ง และองค์การบริหารส่วนตำบล หก แห่ง จำนวนประชากรทั้งสิ้น จำนวน สามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า คน ครัวเรือน หนึ่งหมื่นหกพันสี่ร้อยสามสิบเก้า ครัวเรือน ข้อมูล ณ วันที่ แปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี ได้กำหนดวิสัยทัศน์ของอำเภอที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์การพัฒนาของจังหวัดสระบุรี คือ เป็นอำเภอที่ยึดหลักเกษตรทฤษฎีใหม่ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และพัฒนาแหล่งอุตสาหกรรมเชิงนิเวศ โดยประชาชนมีส่วนร่วมในการรักษาสภาพแวดล้อม โดยมีวาระเร่งด่วนในการขับเคลื่อน ภายใต้หัวข้อ Districts Well-being หรืออำเภออยู่ดีมีสุข ซึ่งมีกรอบการขับเคลื่อนภารกิจสู่การเป็นอำเภออยู่ดีมีสุข จำนวน ห้า ด้าน ได้แก่ ด้านอาชีพ Career Well-being ด้านสังคม Social Well-being ด้านการเงิน Financial Well-being ด้านกายภาพ Physical Well-being ด้านชุมชน Community Well-being ซึ่งเป็นการดำเนินงานภายใต้กรอบของการพัฒนาที่ยั่งยืน หรือ Sustainable Development Goal เอส ดี จี ด้านอาชีพ Career Well-being ได้มีการส่งเสริมอาชีพที่สะท้อนถึงอัตลักษณ์ของพื้นที่ โดยได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นฐานคิด เพื่อพัฒนาระบบเศรษฐกิจฐานรากของพื้นที่ เช่น การทอผ้าพื้นเมืองของชาวไทยยวน เกษตรปลอดภัย รวมถึงการสร้างมูลค่าเพิ่มของอาชีพให้แก่ประชาชนในพื้นที่ เช่น การพัฒนา Smart Farmer การแปรรูปสินค้า รวมถึงการสร้างช่องทางการจัดจำหน่ายที่ขับเคลื่อนโดยชุมชน เช่น ตลาดหัวปลี เป็นต้น ด้านสังคม Social Well-being เป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิต โดยมุ่งเน้นการช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสทางสังคม และกลุ่มเปราะบางอย่างต่อเนื่อง โดยใช้กลไกของคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตอำเภอ และศูนย์อำนวยการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนอำเภอ เช่น การซ่อมสร้างบ้านผู้ยากไร้ การช่วยเหลือกลุ่มผู้ป่วยติดเตียง และกลุ่มเปราะบางอื่นๆ ด้านการเงิน Financial Well-being เป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านการเงิน ให้แก่ประชาชนในชุมชนและหมู่บ้าน ทั้งด้านการออม และการเข้าถึงแหล่งเงินทุนของประชาชนในระดับฐานราก โดยผ่านกลไกของกลุ่มสตรี กองทุนหมู่บ้าน และกองทุนออมทรัพย์ ด้านกายภาพ Physical Well-being เป็นการบริหารจัดการเกี่ยวกับสุขภาพและสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ เช่น การแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง พี เอ็ม สิบ พี เอ็ม สองจุดห้า การคัดแยกขยะ รวมถึงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ ทั้งในเรื่องการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมซ้ำซาก และการแก้ไขปัญหาภัยแล้ง เช่น การขุดลอกคลองเพื่อเพิ่มพื้นที่กักเก็บน้ำและการระบายน้ำ การเจาะบ่อบาดาลเพื่อเพิ่มแหล่งน้ำในการอุปโภคและบริโภค ตลอดจนพัฒนาระบบประปาในพื้นที่โดยรวม ด้านชุมชน Community Well-being เป็นการเสริมสร้างความมั่นคงและความปลอดภัยให้กับประชาชนในพื้นที่ โดยบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่น การป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติด การจัดตั้งชุดเคลื่อนที่เร็วของฝ่ายปกครองและตำรวจในการออกตรวจความเรียบร้อยในพื้นที่ที่เป็นจุดเสี่ยง นอกจากนี้ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี ยังได้มีช่องทางการแก้ไขปัญหาในเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ โดยกลไกของศูนย์ดำรงธรรมอำเภอ ซึ่งในปีที่ผ่านมาสามารถแก้ไขปัญหาเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ จนประชาชนได้รับความพึงพอใจได้ถึงร้อยละ เก้าสิบ สามจุดห้าแปด ซึ่งการขับเคลื่อนภารกิจดังกล่าวข้างต้นนั้น เป็นความร่วมมือระหว่าง เจ็ด องค์กรภาคีเครือข่าย ประกอบด้วย ภาครัฐ ภาควิชาการ ภาคศาสนา ภาคประชาชน ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม และสื่อมวลชน ของคนในหลากหลายช่วงวัย หรือ
Multi-generation.
ทั้งนี้ก็เพื่อให้อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดสระบุรี ก้าวสู่การเป็น อำเภออยู่ดีมีสุข